อิตาลีฟัดกันเองจากผลการจับสลากรายการยูโรป้าลีกรอบ แปด ทีมสุดท้าย สร้างความฮือฮาสุดๆ ให้กับฟุตบอลยุโรป ผลจับสลากยูโรป้าลีกรอบ แปด ทีมสุดท้าย สอง ทีม จากอิตาลีอย่างโรม่ากับเอซีมิลานจับมาเจอกันเองส่วนเต็งหนึ่งอย่างพวกพี่ๆหงแดงผู้อหังการลิเวอร์พูลจะเจอกับอตาลันต้าแม้กินหมูนะครับพวกพี่ๆ ในศึกยูโรป้าลีกในรอบ แปด ทีมสุดท้ายนัดแรกจะเล่นวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนนัด สอง เล่นวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยรอบก่อนรองชนะเลิศหรือรอบ แปด ทีมสุดท้ายนั้น มีผลการจับฉลากได้ดังนี้ เอซี มิลานพบ โรม่า ลิเวอร์พูลพบ อตาลันตา ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นพบเวสต์แฮม ยูไนเต็ด เบนฟิก้าพบโอลิมปิก มาร์กเซย และในรอบรอบรองชนะเลิศนั้นมีผลการจับสลากไขว้กันไว้ดังนี้ ผู้ชนะระหว่างเบนฟิก้าหรือโอลิมปิกมาร์กเซยจะต้องมาพบกับลิเวอร์พูลหรืออตาลันตา ส่วนอีกสายเป็นผู้ชนะระหว่างเอซีมิลานหรือโรม่าจะต้องมาพบกับเลเวอร์คูเซ่นหรือเวสต์แฮม แม้บอลรายการรองแต่ผลประกบคู่นี้น่าดูทุกคู่เลยนะครับ ไม่แพ้รายการใหญ่สุดอย่างแชมเปี้ยนลีกเลย สำหรับท่านใดคิดว่าทีมไหนจะเข้ารอบต่อไปแสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับ